ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มี Honda Lead นะฮะเซ็ตโช้คหน้านะ ปรับเซ็ทโช้คหลังนะครับ ให้ขับขี่ได้นุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิม อันนี้ก็ใช้มาประมาณปีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกันครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่านะ จะเห็นได้ว่าทั้งดำนะครับ ดำข้นนะนะฮะ จะเป็นขี้เลนแล้วนะครับ เหม็นบูดเลยนะฮะถอดออกมา นี่ก็เป็นสปริงเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้มันเร็วลงอย่าไปทำนะครับ โดนนะแอดมินเพจนะหลอกขายนะครับ เจ็บช้ำนะ ไปดูคลิปเก่าผมได้ ผมไม่ได้พูดลอยๆ แล้วผมก็ไม่ได้ไปลงเพจเขาหมดนะครับ ผมไม่ชอบการทำการค้าแบบนี้ ผมดูแล้วมันน่าเกลียดนะครับ คุณเอาของไม่มีคุณภาพมาหลอกขายนะมีหลายร้านนะ ระวังให้ดีนะ นะสกูตเตอร์ทั้งหลายน้องๆทั้งหลายนะ ผมไม่อยากให้พวกคุณโดนแบบนั้นนะสมัยก่อนผมก็อย่างนี้แหละ เป็นเหยื่อให้เขาเชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ ผ่านโลกมาเยอะใช่ไหมเราก็เอาประสบการณ์เนี่ยมา ทำของดีๆในราคาที่จับต้องได้ให้พวกคุณใช้กันนะครับ ไปเดี๋ยวถอดล้างกันนะ เป็นขี้โคลนขนาดนี้ไม่ล้างไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเรา ล้างเสร็จแล้วเราก็เสร็จด้วยน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับ โช้คคุณนี่จะนุ่มนะครับ ดี ดีแบบคนละคันเลยนะครับ ครับโช้คที่เรา setting น้ำมัน Ohlins เรียบร้อยทำการติดตั้งใส่แผงคอนะครับ balance โช้คนะครับ ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานของ Honda นะครับ แบบนี้นะครับพอนะครับ
แต่อย่างนี้ตอนขับรถมันก็ไปคนเดียวอยู่นะ แฟนก็ไปด้วย
ครับก็ setting โช้คหน้าเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไป set sag นะครับโช้คหลังกันนะครับ ติดตั้งมาอย่างเดียวนะร้านปรับไม่เป็นก็ขี่แล้วมันก็ไม่สุดนะครับคันนี้นี่ GTX ด้วยนะครับ ดึงประสิทธิภาพที่แฝงอยู่ในโช้คออกมาใช้ได้ไม่หมดนะครับ ก็อยากได้งานคุณภาพก็ติดที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่เขา มีความสามารถในการ setting ค่า sag นะครับก็มีหลายร้านนะไม่ได้ว่า อวยตัวเองหรือว่ามีร้านผมร้านเดียว นะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป set sag นะให้เจ้าของลองนั่งนะครับติดตั้งโช้คถ้าไม่ได้ลองนั่งไม่ได้ ดูน้ำหนักไม่ได้ดูอะไรนี่แสดงว่าร้านมั่วนะครับ GTX นะฮะ ปรับค่า sag เรียบร้อยตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ กับ Rebound Compression นะครับ สนใจก็แวะมาสั่งซื้อได้นะครับ เซ็ตโช้คหน้านะครับ รับรถแล้วก็ตรงมานี่เลยนะ Giorno หรือว่า Lead นะครับ ก็รับเซ็ตนะฮะ ไม่ใช่ว่ารถเล็กแล้วไม่รับนะครับ รับหมดทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ